ยกขึ้นมาเองได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
มาพิพากษายกฟ้องได้
พิพากษายกฟ้องได้แต่แต่ทีนี้อย่างนี้นะ
อันนี้เออ ศาลจะใช้หรือเปล่าแล้วแต่
ศาลจะใช้เป็นดุลพินิจ
คำพิพากษาอุทธรณ์
อ่า
ทีนี้ลองนึกดูว่า
ลุง เป็นคุณมากกว่าที่เห็นสุดยอด
ถ้าศาล กลับคำพิพากษา คนที่จะฎีกาได้คือ
กาแฟดำ
โจทก์
แต่ก็ฎีกาได้
โจทก์ฎีกาได้ลุงสบายใจไหมไม่สบายใจ
เออใช่ถ้ากลับคำพิพากษา
ถ้ากลับคำพิพากษาไม่สบายใจตามความคิดของผมนะ
เออเออเออ
ทีนี้เสร็จปั๊บแต่ถ้าลูกพิพากษายืน คดีนี้เป็นที่สุดแล้ว
ณเวลานี้
ณเวลานี้ลุงมีหลักฐานที่ชัดเจนรวบรวมหลักฐานจนชัดเจนแล้วว่าเป็น
กินกับกาแฟ กาแฟดำ
ค่อยมารื้อคดีใหม่จะ
ของลุง มารื้อคดีใหม่เป็นคุณมากกว่าที่จะกลับคำพิพากษาด้วยซ้ำ
อืมเพราะว่าถ้าตอนนี้เนี่ยคือความเป็นเจ้าของโฉนดเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
อย่างที่บ่อกว่าตอนนี้จะเดินทางไปกรุงเทพน่ะถ้าถึงกรุงเทพแปลว่าได้โฉนดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว มันยังถึงแค่โคราชถ้ามาสู้กันตอนนี้เนี่ยเรากำลังไม่พอ
ใช่ ใช่
ถ้าถ้าถ้าเขาอุทธรณ์มาใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าเขาฎีกา
ใช่
ถ้าถ้าเขาแพ้นะเขาฎีกาแน่นอน
ใช่ครับ
ทีนี้ก็ต้องมาสู้กัน
ฎีกาสู้คดี
มันก็มันก็ไม่ดีเท่ากับว่าเราค่อยๆทำไปแล้วส่วนตัวนั้นเมื่อมันได้มีคำพิพากษาแล้วค่อยใช้วิธีรื้อคดีใช่ไหม
ใช่เรื่องคดี
ตรงนี้เนี่ย ลุงถึงบอกว่า คำพิพากษาตรงนี้เนี่ยมันมันได้วินิจฉัยเป็นคุณกับลุง
ใช่แล้วก็
แม้จะไม่ได้มีคำพิพากษายกฟ้อง แต่มันได้วินิจฉัยเป็นคุณเพราะว่า เพราะว่าคำพูดที่ศาลบอกว่า แม้ตัวจำเลยจะไม่ได้อุทธรณ์เอ้ยแม้แม้อุทธรณ์ของจำเลยจะฟังได้ก็ได้
อืม
อันนี้นะแม้อุทธรณ์ของจำเลยจะฟังได้แต่ว่าจำเลยไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะพิพากษายกฟ้องได้ถ้าเขียนมาแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าข้อเท็จจริงที่เราสู้ในคดีอุทธรณ์เนี่ย
แก้อุทธรณ์นี้
เป็นคุณกับเรามากเลย
ใช่
เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลนี่สำคัญนะ บางทีคดีบางคดีเนี่ยมีการยกฟ้องแต่วินิจฉัยในเขาเอาเนื้อหานะเขาไม่ได้เอาตัวผลตรงส่วนนี้เพราะว่าลุงเขาไม่ได้อุทธรณ์ใช่ไหมแต่วินิจฉัยว่าข้อต่อสู้ของลุงที่ยื่นมาในในชั้นนี้เนี่ย
อ่า ฟังได้
แม้ฟังได้แต่ว่าคุณไม่ได้ยื่นอุทธรณ์จึงพิพากษายกฟ้องให้คุณไม่ได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหหนูว่าคำพิพากษา
นะ เออ นี่เขาเรียกว่า
ครั้งนี้นี่สุดยอดเลยนะ
แยบยลแยบยลมากเพราะว่า
เออ
อย่างนี้นะครับมันมีอันหนึ่งที่ผมก็นั่งเรียนกับ
เออ
อ่าอ่าคนที่ผมผมเคารพเนาะมันบอกว่าถ้ายังยืนตามศาลชั้นต้นโดยไม่วินิจฉัยแบบที่เมื่อกี้เนาะ
อืม อืม อืม
อ่าป่าไม้ ชอบที่จะเอาคำพิพากษานั้นไปคัดค้านการออกโฉนดได้
อาจจะ
อาจจะทำได้ด้วย
อันนี้มันเป็นข้อข้อข้อกังวลของเราด้วยนะ
ข้อสงสัยกังวลของเรา
เพราะ
แต่ทีนี้ถ้าพูดมาอย่างนี้แล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำกับลุงได้แล้ว
ก็คือแม้เอาไปแต่ว่าได้มีการวินิจฉัยในในส่วนที่มันเป็นคุณแต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นข้อข้อกังวล
ข้อข้อเห็นข้อกังวลที่เราเห็น
ข้อกังวลของเราเราก็ได้คุยกับอ่าเพื่อนพี่ชายอาครูบาอาจารย์อืมว่าเออถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย เอ่อคือมันเป็นการตั้งข้อสังเกตของพี่เขาไงว่าเอ้า อ่านงพูดถึงเรื่องการรื้อฟื้นคดีถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราได้โฉนดเนี่ยมันน่าจะรื้อฟื้นเอามารื้อฟื้นคดีเนี่ยดีกว่าเนาะนั่นนี่ก็คุยกันเพราะว่าเรื่องนี้ได้มีการคุยกันก่อนแล้วทีนี้แต่ว่าเพิ่นก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าแต่ว่าในขั้นตอนของการเอ่อไปยื่นขอออกโฉนดถ้าเผื่อฝ่ายนั้นเนี่ยเขาเอาคำพิพากษาของลุงเนี่ยไปเพื่อจะคัดค้านการออกโฉนดเนี่ยแต่นงก็เลยบอกว่าคดีนี้ลุงไม่ได้ไปรับสารภาพไงคดีนี้ลุงไม่ได้รับสารภาพ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ลุงต่อสู้
ลุงต่อสู้อยู่แล้วแต่ศาลท่านแล้วยิ่งมีคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์มาแบบนี้เนี่ยเป็นคุณกับลุงมันจึงปิดทางที่จะมาแล้วอีกอย่างหนึ่งสิทธิที่จะพึงมีพึงได้ตามพระราชบัญญัติที่ดินของลุงหรือของผู้ที่เป็นเจ้าของสคหนึ่งเนี่ย
อ่าเป็น
มันได้มาโดยผลของกฎหมายมันไม่ได้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงอะไร
ใช่
ใช่ไหมมันได้มาโดย
ที่จริงมันจะมีคำถามหนึ่งที่เขาพวกเขาถามว่าแล้วอย่างนี้ก็จะไปลุกป่าไม้ก็พูดกันพวกนั้นก็พูดมั่วเนาะ
อืม อืม อืม
การจะออกโฉนดได้นี่ต้องมีหลักฐานสคหนึ่งมีการครอบครองแล้วไม่ใช่บุกรุกป่านะครับเขามีสิทธิ์ในที่ดินนั้นแล้วเพียงแต่ว่ากระบวนการมันยังไม่จบ
อืม
ไม่ใช่ไปบุกป่าแล้วได้นะครับบุกป่าแล้วโดนจับแน่แต่เขามีสิทธิ์อยู่ในนั้นโดยที่กฎหมายป่าไม้ไม่ได้ไปคุมถึงเขาก็จึงทำได้
อืม อืม เอาอย่างนี้อ่าพี่นพอาจจะพูดมาแบบทำให้
นะครับผม
เอฟ ซี งงๆนิดนึงนะก็คือว่าเมื่อมันจะมีอ่าคำพิพากษาของของลุงที่ออกมาในวันนี้เนี่ยมันจะมีนักกฎหมายหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ในคดีนี้เยอะแล้วก็มีบางท่านนี่ตั้งคำถามว่าเอ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยเอ่อถ้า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 การกระทำแบบของลุงที่ว่าเนี่ยมันทำให้ได้ออกโฉนดได้งั้นก็อาจจะมีคนไป
บุกป่า
ไปเอ่อไปลุกป่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีเอ่อเขาอยากจะได้โฉนดโดยที่ว่าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่มามามันคนละมันคนละแบบ
รอบๆคนละแบบ
มันคนละแบบเพราะอะไรเดี๋ยวนงจะพูดอย่างนี้นะคะคือที่กกอกนี่นงบอกแล้วว่าที่กกอก
มีสคหนึ่ง
มีมีบุคคลที่มีสามประเภทประเภทบุคคลนะประเภทบุคคลคนหนึ่งคนแรกเนี่ยคือคนที่ได้มีการครอบครองก่อนปีสองสองสองสี่เก้าเจ็ดโดยได้มีการแจ้งการครอบครองอีกประเภทหนึ่งก็ได้เข้าครอบครองในห้วงระยะเวลาเดียวกันแต่ไม่ได้แจ้งการครอบครองก็ถือว่าได้ได้สิทธิครอบครองแต่การที่จะพิสูจน์เพื่อที่จะชนะรัฐเนี่ยยากเพราะว่ามันไม่มีเอกสารประกอบไง
ใช่
และอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่เข้ามาหลังนั้นโดยที่ว่าเข้ามาหลังนั้นน่ะมันก็จะไปอาศัยสิทธิ์เดียวกันกับสองกลุ่มไม่ได้ไงเพราะว่าตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้านี่มันก็มีบางคนที่เขาไม่ไปขอออกโฉนดก็มีอยู่มาตั้งนานสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเขาเพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือการตั้งบ้านเรือนไงพี่นกตรงนี้เรามันต้องมีการไต่สวนเพราะฉะนั้นเนี่ยสองกลุ่มเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์จากการที่ว่ามีจากการที่ว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ป่าสงวนแต่ว่าคนกลุ่มหลังเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยแต่ว่าเป็นที่ที่ว่าอาจจะมาเข้ามาซื้อสิทธิ์ต่อหรือยังไงก็พิสูจน์ไม่ค่อยได้แต่ว่า
เออ
อาจจะมีว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ออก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 สทกให้สิทธิอาศัยไงพี่นก
อืม
อันตอนนั้นก็ว่ากันไปอยู่ในนามของ เอ่อในในนามของเอ่อเอ่อเจ้าหน้าที่เอ่อป่าสงวนเขาอนุญาตให้อยู่มันจะเป็นคนละแบบกับเอ่อกับของสองคนแรกสองคนแรกนี่อยู่อาศัยอำนาจ อยู่โดยอาศัยอำนาจของเอ่อพระราชบัญญัติที่ดินนะคะ ไม่ใช่พระราชบัญญัติป่าสงวนเพราะฉะนั้นอยู่ตามกฎหมายคนละส่วน เอาทำไมปิดพัดลมไว้คะ
หรือว่าอะไร
ร้อนมากเลยนะคะ โอ้นี่มีหนึ่งพันสองร้อยรายเนาะถ้าถ้าเกิดว่าเอ่อมีมีมีคำถามก็ถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยวนงจะลองอ่านดูนะคะคุณนงครานสวัสดีนะคะคุณเรไรสวัสดีนะคะ อ่าคุณวราพรกดให้แล้วนะคะขอบคุณนะคะคุณอลงกรณ์ไม่มีระยะเวลารื้อคดีรอให้ลุงได้โฉนดมาแล้วก่อนใช่ใช่ใช่คุณอลงกรณ์ นงว่าอย่างนั้นดีที่สุดตอนนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับลุงนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คำวินิจฉัยในคดีนี้เนี่ยยิ่งมาเป็นประโยชน์กับลุงได้ด้วยนะพี่นพเนาะ
เขาวินิจฉัยให้ดูให้ให้ให้พร้อมเลยท่าน
เดี๋ยวนงบอกให้พี่เขาส่งมาให้อยู่นะคำวินิจฉัยเต็มออกมาเมื่อไหร่นงจะเอามาลองวินิจฉัยนะ
เออ
แนวทางการวินิจฉัยแล้วก็มันมีความหมายว่ายังไงเราก็ได้ได้มาคุยกันเนาะหรือหรือคดีค่าทนายจะคุ้มกับ โดนปรับไปหรือเปล่าคะแต่ได้ที่คืนใช่ไหมคะ
ใช่
การรื้อคดีเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือว่าเราจะไม่ไม่ในคดีอาญาเนี่ยเมื่อเรา ได้รับโทษในทางอาญานี่มันมีประวัตินะคะ เอฟ ซี เราจะกลายเป็นคนที่เคยถูกศาลพิพากษาลงโทษ
ใช่
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าในวันข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะได้มีอาจจะไม่ไม่แน่ มีการกระทำความผิดอะไรเกิดขึ้นเขาอาจจะใช้ส่วนนี้มันมันจะเป็นเหมือนกับประวัติเราไม่ดีนะคะถ้าเรารื้อคดีส่วนนี้มันก็จะไม่เป็นความผิดเราก็จะเป็นคนบริสุทธิ์
หายไป ครับผม
นะคะไม่ใช่คนลุกป่าใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็เราก็ได้ที่ดินตรงนั้นมาไอ้ส่วนว่าค่าปรับเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้คุ้มอะไรหรอกค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอ่าชื่อเสียงของเรานะคะอืม
ใช่
อ่าการรื้อคดีถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ได้ใช้เงินมากมายหรอกค่ะเพราะว่า เพราะว่าคนที่เขาดูแลเขาอาจจะดูเหมารวมไปเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่
สามารถยื่นฎีกาได้ไหมคะ อ่าก็เมื่อกี้พี่นพอ่านให้ฟังเลยนะคะว่า อ่าเมื่อคำพิพากษายืนทั้งสองศาลเนี่ยคู่ความไม่สามารถที่จะฎีกาได้นะคะ
ยื่น
แต่ว่าอาจจะมีมาตราต่อไปหรือเปล่าถ้า แต่คิดว่าคงไม่ละมั้งคะ
ยก ตกลง
อุทธรณ์คงไม่
คุณลาลานาคือยกยกอุทธรณ์นะครับยกอุทธรณ์ของโจทก์นะครับผม
ฎีกาคงไม่หรอกเนาะ อืม อ่าอ่าตกลงยื่นฟ้อง เรียกค่ะ
ยืนยืน
ยืน
ยืน
อันอย่างนี้นะคะพอดีว่านงไปฟังอยู่บางช่องที่ท่านพูดถึงว่ามีมีบางช่องที่ขึ้นว่าศาลพิพากษายกฟ้อง ลุงอย่างเงี้ยนะคือคำพูดตรงนี้เนี่ย
มันจะฟัง
บางคนก็จะบอกว่าพูดผิดแต่จริงๆแล้วเนี่ย อ่าเขาอาจจะพูดในชั้นอุทธรณ์ไง
อืม
เพราะว่าในแต่ละชั้นศาลนี่ก็จะมีโจทก์จำเลย
อืม
นะอ่าอัยการเป็นโจทก์ในคดีในในศาลชั้นต้นอ่าเราเป็นจำเลยใช่ไหมและแต่ว่าในคดีที่สองในชั้นที่สองเนี่ย
ใช่คุณ คุณ
อัยการเป็นโจทก์แต่เราเนี่ยเป็นจำเลยแต่ว่าถ้าในในชั้นอุทธรณ์เนี่ยเราสามารถเป็นโจทก์ได้ด้วยเป็นโจทก์ฟ้องโต้แย้งคัดค้านคำพิพากษาเราจะมีสองเราจะมีสองสถานะคือเป็นโจทก์ในการยื่นอุทธรณ์แล้วก็เป็นจำเลยในคดีของที่
จด
อัยการยื่น
ยื่นอุทธรณ์
ดังนั้นเนี่ยอัยการยื่นอุทธรณ์เราเนี่ยก็เท่ากับว่าศาลศาลยกอุทธรณ์ของอัยการ
อืม
เพราะว่าในในในชั้นอุทธรณ์นี่มีประเด็นในคดีว่า คำพิพากที่ศาลพิพากษาว่า ลุงทำผิดแล้วศาลให้รอเนี่ย เขาโต้แย้งที่ว่าให้รอนี่แหละเขาเขาบอกว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาโต้แย้งส่วนนี้
เพราะว่าไม่ยังก็ต้องการประสงค์ที่จะลงโทษโทษลุง
เออ เขาต้องการให้ลงโทษโดยไม่รออย่างเงี้ย
ไม่รอแต่ทีนี้ ศาลศาลศาลยก
ศาลอุทธรณ์ยก
ไม่อุทธรณ์นั้นไม่ ไม่ฟังไม่ขึ้น
ฟังไม่ขึ้น
ยก
ให้ยืนตามคำพิพากษา
ตามศาลชั้นต้น
อ่า
คือสั่งรอไว้แล้วล่ะแล้วก็ปรับเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมเพราะ ยืนก็คือว่าให้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
ใช่
คำว่ายกเนี่ยหมายว่ายกอุทธรณ์ของ
ของโจทก์
ของของอัยการ
ของ ของอัยการก็บอกกันนะ
อ่า อัยการฟังอ่าอุทธรณ์ของอัยการฟังไม่ขึ้นยกอุทธรณ์พิพากษายืนอย่างเงี้ย
ตามศาลชั้นต้น
ตามศาลชั้นต้นอย่างเงี้ยค่ะศาลบอกว่าพิพากษา
ใช่
ที่ศาลชั้นต้นพิพากษามานั้นชอบด้วยกฎหมายแล้วอ่า
อืมใช่
แต่ว่ามันก็ยังมีแง่งที่พี่อุทัยพูดถ้ามันมีอย่างนั้นจริงๆนะนงว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยครับ
ที่ศาลเพราะว่ามันมีคำแก้แล้วคำแก้ตรงนั้นเนี่ย
ใช่
มันมีคำว่าขอให้ยกฟ้องด้วยนะ ในคำแก้เนาะ
ใช่
เนี่ยทำไมนงกับอันมาตราร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยผู้พี่ธรรมรังสีเขาก็คิดเหมือนเรานี่แหละสามารถยกได้แต่ว่าศาลจะยกให้หรือเปล่าอ่ะก็แล้วแต่ เออเป็นดุลพินิจแต่ว่า ศาลเห็นว่าเมื่อไม่ได้อุทธรณ์เองเนี่ย
อย่าไปยกเลย
<laughs> อย่าไปยกเลยถ้ายกแล้วก็ไอัยการก็
มันจะเดือดร้อน มีสิทธิฎีกา
มาฎีกาที่ <laughs> เออ
มาฎีกาอีก ก็อย่าไปให้ฎีกาเลย
อืม
ก็อย่างนี้แหละเป็นที่สุดแล้ว จบ
ไหนลองอ่านให้ฟังที่สักนิดสักนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นประเด็นไปเนาะอืม ใช่ค่ะยกคำร้องอุทธรณ์ที่จะให้ลุงจำคุกโดยไม่รอใช่ค่ะนิตยาคุณนิตยาใช่
ใช่ยก ยกยกฟ้องโจทก์จริงใช่เพิ่นเพิ่นขอให้ยกฟ้อง
มานี่จะอ่านให้ฟังอ้าว
จำเลยทั้งสามแล้วก็ยกฟ้องอุทธรณ์ด้วยยกทั้งทั้งฟ้องโจทก์
เออ ด้วยเหตุดังที่จำเลยได้ประทานกราบเรียนต่อศาลอุทธรณ์ที่เคารพมานั้นจำเลยจึงขอศาลอุทธรณ์ภาคสี่ได้โปรดมีคำสั่งกลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นโดยยกฟ้องจำเลยทั้งสามเสียและยกอุทธรณ์ของโจทก์ด้วย
อ่าทั้งสองอันต้องขอทั้งสองอย่างนั่นแหละ
อันนี้คือ แต่ว่าดันไปขอในคำแก้ไงคะ ถ้าเขาขอโดยที่ว่ายื่นอุทธรณ์ไปเนี่ยศาลก็เลยบอกว่าถ้าคุณได้ขอในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยจึงจะสามารถพิพากษายกฟ้องได้เท่ากับว่าคำอุทธรณ์ของเราเนี่ยฟังขึ้นแต่ว่าไม่สามารถที่จะมายกอุทธรณ์ได้เพราะว่า อ่ายกฟ้องได้เพราะว่าคุณไม่ได้อุทธรณ์ศาลบอกอย่างนี้
ศาลใช้ดุลพินิจนะครับ
นงก็เลยว่ามันเป็นคุณกับเรา
คุณกับเรามากกว่า
เอาตัวนี้เนี่ยแหละมามามาไว้เป็นประโยชน์สวัสดีค่ะติดตามอยู่นะคะคุณธ
ใช่
ดีใจกับลุงด้วย
นาพิพัฒน์สวัสดีนะคะ คุณครูสวัสดีนะคะเดี๋ยวนงจะลองดูคุณมาคุณใหม่คุณใหม่ใช่ไหมคะธรรมรังสีคงมองเห็นทางสู้แล้วนะคะทุกทนายนะคะ เอฟ ซี นงจะบอกอย่างเงี้ยตั้งแต่วันรับคดีมาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาจะทำยังไงนะทนายที่เขามีประสิทธิภาพจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทนายไหนทนายนงทนายนกเหมือนกันก่อนที่จะเรียกค่าว่าความเนี่ยจะรู้หมด
ต้องมีวิธีแก้ ต้อง
ข่าวดีข่าวดี
เลยนะว่า
ต้องไปยังไง
คำเราจะฟ้องเอ้ยเราจะฟ้องไปยังไงเราจะใช้พยานหลักฐานปากไหนปากไหนสืบเพื่อสนับสนุนข้อไหนคำพิพากษาจะออกมาไม่เกินที่เราคาดหมายไว้ นอกจากว่า ลูกความของเราหรือข้อข้อที่เราได้รับเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อน แต่ว่าถ้ามันเป็นเกี่ยวกับพยานเอกสารหรือว่าเกี่ยวกับอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ปากคนเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนน้อยเนาะ เพราะว่าสิ่งนี้มันมีพยานเอกสารเป็นหลักด้วยไงคะ อ่าอ่าคุณคุณอ่าเยจ๋าสวัสดีนะคะคุณปริยาเพนสวัสดีค่ะท่านทนายทั้งสอง อ่าสองนิ้วจ้า
ดีใจกับลุงด้วย เย้เย้
<laughs> ยกสองนิ้วเลยใช่ไหมคะเออ อยากช่วยหน่อแต่หาช่องไม่เจอเอ้าน้องหน่ออยู่ไหนล่ะน้องหน่อปักลิงก์มาเร็วหน่อ กุหลาบฎีกาขอยกฟ้องได้ไหมคะท่านทนายนง
อ๋อได้จ้ะ
นงว่าอย่าฎีกาเลยดีกว่าค่ะเพราะว่า
อธิกาดีกว่าไปรื้อฟื้นดีกว่าและได้สะใจด้วย
เพราะว่าเราเนี่ย
และได้สืบเต็มๆเนาะ
คือตอนนี้เนี่ยเราไม่มีสิทธิ์หรอกเพราะว่าคำพิพากษาของเราน่ะมันถึงที่สุดแล้วด้วยนะ
อืม
เพราะว่าศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วเราไม่ได้ใช้สิทธิ์อุทธรณ์ เราจะไปมีชีวิตอยู่ในฎีกาได้ไงในเมื่ออุทธรณ์มันไม่มีชีวิตอ่ะ
ก็ดี ใช่
ใช่ไหม ถ้าจะบอกว่ายกข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ที่จริงล่ะถ้าจะทำมันก็ต้องทำตั้งแต่ในชั้นอุทธรณ์แล้ว แต่ว่ามันเลยระยะเวลาของชั้นอุทธรณ์เราก็ใช้วิธีรื้อคดีดีที่สุดค่ะ
ใช่แล้วก็
เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าทนายธรรมรังสีเนี่ยเข้ามาทันในช่วงอุทธรณ์นะเขาจะใช้วิธีการขอให้ศาลเนี่ย
แล้วก็ นำ
สอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเลยพี่นพ
ใช่
ในชั้นในชั้นอุทธรณ์ได้
ทำได้นะครับขอให้สืบสืบ
เพราะว่ามีข้อเท็จจริงเพิ่ม
เพิ่มแล้วก็ให้สืบสถานต้นสืบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ขอให้ศาลชั้นต้นสืบถ้าศาลเห็นว่าข้อกฎหมายที่ธรรมรังสีเนี่ยยื่นมาเนี่ยมันจะต้องมีข้อเท็จจริงที่ถ้าจะพิพากษาให้ได้ตามข้อกฎหมายนั้นจะต้องมีการสืบพยานเพื่อให้ข้อเท็จจริงเนี่ยชัดเจนขึ้นน่ะศาลสามารถที่จะสั่งให้ศาลชั้นต้นนี้สืบ สืบพยานแล้วส่ง คำเบิกความเรื่องอะไรเงี้ยขึ้นไปศาลอุทธรณ์เพื่อให้ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยในข้อกฎหมายนั้นได้เนาะ มันมีอยู่ในประมวลกฎหมายอยู่นะคะ อืม ไหนไหนไหนอะไรทำไมเงียบ ไม่หรอกค่ะทุกอย่างกำหนดมาแล้ว น้องทันตะวันไม่งั้นปู่คงไม่ได้ไปอยู่ ใช่ใช่ใช่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ปู่อยู่ที่กกอกไม่ดีหรอกจริงๆ ปู่อยู่นี่ดีแล้ว อย่างจำปาดงหรอกค่ะ ลุงคงโดนร้องโดน โดนทิ้งถึงจากพวกเปรตภูเขาที่ที่เดิมตลอดใช่ใช่ใช่รื้อคดีใช้เวลานานไหมคะ ส่วนรื้อคดีเนี่ยนงก็ว่าถ้าจะรื้อได้ก็ต่อเมื่อว่าเราได้โฉนดมาแล้วอะค่ะเนาะ ค่อยมามารื้อเพราะว่ามันถึงจะเบ็ดเสร็จไงเนาะ อืม อ่าก็ต้องให้ท่านทนายธรรมรังสีอ่ะท่านวางแผนไว้อยู่นะคะ อันนี้เป็นเป็นข้อคิดเห็นที่นง นงก็แค่คนนอกแล้วก็ ลุงมีทนายที่ท่านดูแลให้แล้ว รับรองทนายทำให้ลุงเนี่ยอย่างดีที่สุดเนาะ ไปฟังทนายอุทัยมาตะกี้ชัดโอเคพี่อุทัยขึ้นอีกแล้วเหรอคะ ถ้าเราได้โฉนดที่ดินก็ถือว่าชนะแล้วค่ะ
ใช่ถูก
ก็ได้โฉนดที่ดินมาแล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำให้ประวัติเราไอ้นั่น แล้วก็สามารถที่จะมารี รี เอามาเอามาทำให้มันบริสุทธิ์ได้ค่ะอืม
ใช่ใช่ใช่
น้องทันตะวันคุณสวัสดีนะคะ คุณกุหลาบงั้นรอรื้อคดีหลังได้โฉนดใช่ค่ะ ใช่อย่างนั้นแหละดีแล้วค่ะ
ถูกถูกถูกครับดีที่สุดเลยครับผมเพราะว่าจะได้
อืม ตอนนี้ลุงสบายแล้วตอนนี้ลุงสบาย
จะได้จะได้สืบแบบชัดเจนแล้วก็ไม่มีข้อกังขานะครับผม
อืม ลุงหมดห่วงเลยตอนนี้นะ
ไม่ ใช่
ถ้าทนายคนนี้ไม่มาทำ
เย้
คดีให้ลุงคงไม่รู้ว่า อืม
ดีใจกับลุงด้วยนะคะเดี๋ยวพอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
ทุกอย่างเนาะมันมีเหตุปัจจัยค่ะทุกคนเรามีเหตุมีกรรมต่อกัน
สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นมองในลักษณะของกรณีศึกษาค่ะ เอฟ ซี ไม่มีใครดี หรือว่าเลวไปเสียหมดทุกอย่างนะคะ
เดี๋ยวเราฟังต่ออีกนิดนึง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมองให้มันเป็นกรณีศึกษา มองให้มันได้ปัญญา อย่าไปคิดว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันไม่ถูกนะกูจะต้องโกรธแค้นหรือว่าเกลียดหรือว่าอะไรเงี้ย มันมันไม่เป็นประโยชน์กับเรา แต่ถ้าเรามองว่า
มันมันทุกข์ใจเราเองแหละ
แต่ถ้าเรามองว่าเออสิ่งอย่างนี้คนแบบนี้เนี่ย เราจะต้องระมัดระวังนะการคบคนนี่ต้องระมัดระวัง เพื่อที่จะได้เอาตัวรอดได้ในวันข้างหน้าเนี่ย
เราเป็นเคสศึกษา ใช่ใช่
มันจะเป็นประโยชน์นะคะ คุณนมข้นหมา
เป็นประโยชน์กับเรา
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กินผักชาแนลสวัสดีนะคะคุณสุธรรมมา สวัสดีนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พอลล่าสวัสดีมีสุข Channel
คุณสุ คุณอะไรนี่พอพอคุณสุนันท์
ฉะนั้น
ด้วยนะคะ
ไม่อยากให้เสียเวลายุ่งยากใจ
มีช่องหนึ่งและช่องสองและช่องใหม่ของพอลล่า
จริงๆแล้วอยากให้ยกฟ้องเพราะที่ดินของลุงมีสคหนึ่งอีกไม่นานก็ได้โฉนดมาแล้วศาลยึดตาม
พอลล่า เฮฮาพาม่วนนะคะตอนนี้ช่องโดนปิดกั้นอยู่เข้าไปทักทายใครในไลฟ์สดก็ไม่มีใครเห็นเลย
ศาลชั้นต้นก็พอเถอะ
เข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่าอันนั้นอันนั้นมันมันมันแล้วแต่ตรงนั้นเนี่ยเราเราสบายสบายตอน
เดี๋ยว